วางแผนครับตอนนี้วางแผน
ตบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับกุหลาบครับ ใช่ครับไม่ไหวอย่าฝืนเอาพอที่ไหว
ตบมือกำลังใจกันครับ
ชมต่อครับ หมายแก้นะครับหมายนี้ ตัวสองรู้สึกจะไม่ไม่ผ่านนะครับตัวสองจะไม่ผ่าน มันโยก
เสียงตบมือให้ศิษย์หลวงปู่บุญมีครับ
ตัวสองไม่ได้
ฤดูกาลนี้ไม่ได้ดูดูฤดูกาลหน้าครับนะ
ใช่ครับตัว